วันนี้เราอยู่กับ Bolt Card Game นะครับกับ freefight
ครับผม ไฟ
ฟรีไฟ
สำหรับ Vanguard D Standard นะครับ
ตามนั้นครับ
โดย Playmat โดยฝั่ง Playmat เอล่า deck ซอก้านะครับ แล้วก็ฝั่ง Playmat กันดั้ม deck มิโนวานะครับ
หน้าอยู่นี่นะ
อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยตัวเริ่มจำไม่ได้ละ
เซนเซอร์
ตายใช่ไหมไม่รู้
น้องต่ายใช่ไหม
ใช่
จำไม่ได้ละ มิโนวาความทรงจำคืออยู่เมื่อกี่ปีวะ
นานแล้ว
10 ปีแล้ว
ลุงก็จำไม่ได้ล้านเอ้ยมันแก่มาก
น่าจะถึง
เสียง
ลุงเล่นแบร์มาตั้งแต่ตอนที่ลุงยังคานออกจากท้องแม่ลุงก็เจอมิโนวาแล้ว
เฮ้ย
นานมาก
นานมาก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันต้องจั่วก่อนใช่
อืม
ใช่จั่ว
ไหม
อืม
ก่อน จั่วก่อนจั่วก่อน
โอเคดี
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ดีครับอุ้ย
<laughs> สปอยกันสปอย ยกทุบทุบเช้ง
กันไกล
อะไร
จริงๆเปลี่ยนที่เปลี่ยนผิดแหละ ลืม
เอาละครับ คนเริ่มก่อนเป็นฝ่ายซอก้านะครับ
ชอบเลย
ไม่ชอบ ไม่ชอบสภาพเนี้ย
เด็กแมสชอบเริ่มหลังมากกว่านะครับ
พละเอ้ยพลาไม่ได้จัวบ้าเอ้ย ทรมานผ่านแล้ว
เทคไว้ลายหนึ่งครับ จั่ว
ดอก
ทางนี้ทิ้งดอครับ
จัว
เทคตัวเริ่มจั่วหนึ่งครับ
พัน
อะไร
พี่
อู้ หัววันก็ขี้เลย
โอ้มังกรกระดูก
อะไร
อุ้ย ตกสลับมันมาเนี่ย ทางซอก้าจริงๆ น่าจะต้องคงกระดูกก่อนแล้วค่อยตกคิว
อย่างนี้เหรออ่ะคนนี้แล้วกัน แล้วก็ไลฟ์
ลาย
เทคของ องค์เนนบอกว่าไลฟ์เอาออเดอร์ขึ้นมือ
โอเคครับ เทคไลน์ลายแก่สอง หยิบออเดอร์ขึ้นมือ
มา
หมา สกิลหมา เสิร์ชอะไรครับ
ผมนี้กัน
โอเค ผมออเดอร์จากหลุมหนึ่งใบ
ผมหามังกรกระดูก จริงๆเราไม่ควรเรียกว่าเด็กซอก้านะเราควรเรียกว่าเด็กมังกรกระดูก เด็กมังกรกระดูกที่มีซอก้าเป็นคนใช้เออใช่ต้องพูดอย่างนี้ แล้วก็ออเดอร์ ทีมนี้มังกร แวนจะบวกหนึ่งได้ ทวินได้ แล้วก็15,000ทวินได้เพราะถ้าบอกว่าเธอนี้เรียกออเดอร์จะบวก5,000
เข้า เข้าเลยเข้าเลย
เข้า
โอเค
คีพลัง
เอื้อฉี
คิว เกสอง
โอ้ เหมือนเจอหนังม้วนตาที่แล้ว
20,000
20,000 ล้อ
ตกสลับทิกกันหมดเลยครับ
5,000
อุ้ยคีสวยงาม
อะไร
คีเป็นดี เอาละ ถึงเวลาแล้วครับ ไล่
เปิดห้า
เทคแม่มด
ไม่เปิดได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับโอ้
เทคบอกว่าเอาเจเนซิสเข้าโซใช่ไหมครับ
เอาอะไรก็ได้เข้าโซ
อ๋อ
เอาอะไรก็ได้ด้วยนะ
อะไรก็ได้ด้วย
แสดงว่า
แล้วก็สองกองอ่ะ
แต่
เราสามารถเอามือเข้าโซได้
ใช่ครับ
เหรอ
ใช่
เข้าโซ
อู้เข้าโซเพียบเลยครับ เป็นการรีด
ไปเลย
normal ได้ดีเลยครับ
และหมื่นแวนการ์ด
เข้าเลยแต่คีย์นะ
ได้ใช่ครับ
ขี้ที่สองแล้ว
อุ้ย นี่มัน
ผ่านเลย
เกมที่ดี
เป็นเกมที่ดีทั้งผัดกันคิคิต่างนี้แต่คิคิคิโชว์ไหมครับ
แป๊บหนึ่งทิ้งไม่เป็นเลยคิดแป๊บ
เอาละครับ
โอเคทิ้งไอ้นี่ถูกแล้ว ซอก้าสีฟ้า โคเทคซอก้าสีฟ้าครับความหนึ่ง คอการ์ดจากหลุมใบหนึ่งคอตัวนี้
เช
โอ้ย
แล้วก็ลง
อุ้ย
คลิปกระทิงมั้งน่าจะกระทิงเลยมั้ง
กระทิงครับ เทคกระทิงครับ
ผมไม่ใช้เทคมาลงแต่ผมใช้เทคเอ็กทีฟความหนึ่งโซบัสหนึ่ง
หยิบ normal order
หยิบออเดอร์
ออเดอร์หนึ่งแบบเด็กโซก้าเป็นเด็กการเน้นเล่นออเดอร์เล่นแรกแปดธาตุ
ขึ้นมือ ออเดอร์ หยิบออเดอร์ใบหนึ่ง <laughs> ออเดอร์
ออเดอร์ออเดอร์
ออเดอร์ นามิดาแป๊บนึงนะ thinking โอเค ยังไงเราไม่ถอยอยู่แล้วใบนี้แล้วกัน โอ้ถูกแล้วถูกแล้วใบนี้แหละขึ้นมือ แล้วไหนๆก็มันผมไม่ดีแปลงร่าง เขาเล่นออเดอร์
เทคออเดอร์
กลับไปนี้
กับออเดอร์สกินทองครับ
ไอ้นี่ครับโซบัสหนึ่ง เป็นจ่ายคอไปนี้บอกว่าทิ้งออเดอร์ไปนี้ทิ้งโลกไม่ใช้ ไปนี้ก่อนเปิด3ถมไปหนึ่ง แล้วก็ชุบเกมโปเกินแวนลงบอร์ด
นั่นก็คือ
นี่แล้วกัน แล้วก็ไปนี้ตกหลุม ส่วนไปนี้จะโบกไดแวนแล้วก็จะบายบาย เทคของน้องหมาครับบอกว่าถ้าเธอนี้มีการประสานเวท สวัสดหนึ่งยกยูนิตไปหนึ่งขึ้นมือมันจะบวก5,000ถ้าไม่มีมังกรกระดูกชีวิตเศร้าตี
เข้าเลย
23ครับ3ได้
เข้าเลย
ชุดบันได
จุบ บันไดเงียบ
คุณฟ้าฟอนทิเกอร์
ฟอน
หมา
หมา
หนึ่งแดมพีจีครับ
คนเลี้ยงหมาเลย ไอ้นี่บอกว่าถ้าเล่นออเดอร์มันจะบวก2,000มันจะเป็นนั่นนะ ใช่ มันจะบวก2,000ไม่ต้องบูท ก็คือมันจะเป็น10,000ไอ้นี่จ่ายอีก10,000เป็น20,000เมื่อกี้เช็คได้ฟอนต์เป็น30,000เบา
อีกที่ข้างเท่าไหร่
ๆอีกข้างก็ตัวนี้จะบวก5,000ไปจากการใช้เทคเมื่อกี้ มันจะเป็น15,000แล้วก็บวกฟอนต์เป็น25,000 25,000บวกข้างหลังเป็น33,000
โอเคครับ โอเคกาด
อืม
และก็
โอ้ยเยอะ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 
กาด
มังกรกระดูกยังไม่มาเลยนะ
เจ็ดเลยก็
เอื้อ ตอนนี้สีแดงเท่ากันแล้วครับ
มาแล้ว
โอ้ย
อู้
ซอก้าทีดีควรมีมังกรกระดูกอย่างน้อยใบหนึ่งใน
ไว้ครับ
ทิ้ง trigger หมดเลย
หลุม
ห้า
เอาละครับเทคทำงาน
มิเนอว่าตีตัวเดียวก็ได้นะจะได้ก็ สวยๆอย่างเงา
นะครับแล้วที่เหลือใต้กองครับแล้วก็สับ
โอ้โห
โอ้ยเครียดเครียดเครียดตอนนี้เครียดอยู่ไม่มีอะไรเล่นเหมือนกัน
เราคีป entertain นะ
อ่า หนึ่ง
เฮ้ย
ต่อมาโอเค ที่ Vanguard โซบัสหนึ่งเปิด
เด็กขี้เยอะก็ประมาณนี้นะครับ
ไว้ท็อป เอ่อ
เออ
เทคโซบาครับ
อ่อม
ข้อกระโดด
เก้งอ่อมอร่อยนะครับลอง
ดูหลัง
อ๋อ
กินได้
ข้อหนึ่ง
อ๋อ โอเค
แค่นี้เลยเหรอวัยรุ่น
แค่นี้แหละคนเดียวก็สวยได้ไม่เป็นไร
จริงจริงจริง
เอ้
ตอนนี้ธนาบอก5,000นะมีเอกเรียอยู่
โอเค
18เหมือนกัน
ฟอนติเกอร์
ใจเย็นฉันรู้ว่าคือนายฉันไม่ส่องได้หรอกมิด
เอาละครับ
วันนี้เกิด
ครับ ฟอนครับ
ไม่เป็นไร
แล้วก็เทคครับคว่ำหนึ่งครับโซบาสามทิ้งมือหนึ่ง ทำการสแตนตัวเองขึ้นมาแล้วก็ได้ลดลงหนึ่งครับ แล้วก็เทคแม่มดเราเมื่อโดนโซบาครับกระโดดครับความหนึ่งตี
มันจะได้ได้ไหมนั่นกลัวได้ชิบหาย
ปตีครับ
เอา
เท่าไหร่นะ
28
28 ครับ
ตอนลุกบวกหมื่นด้วยสุโย
ก็ฟอนต์เมื่อกี้
เออน่าลืม
เอาละครับตี28ครับสองก้า
28 28ดูจากเด็กแล้วน่าจะเป็นสิ่งนั้นพีจี
คันเซงกาครับ
ปาหลอกแค่ขี้ระแวงไปเฉยๆอ่ะลองมาแล้ว
ได้ครับ
ไม่มี
ไม่มีทิกเกอร์ครับ
เอา
อันนี้15
โอ้15ตีเบาๆ
ไอ้ตีเบาเลยแหละขี้เกียจกัน สักครู่ ปิ๊บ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 โอเค
ปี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 เลยนะ
ปิ๊บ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 
ดอกมีอะไรบ้างมีกระดูกไหม
ไม่มี
ไม่มีก็แหวนเลย
ต่อไปจะฮิวแล้วได้กระดูก
จริงปะ เฮ้ยอาจจะยากหน่อยดิ
ว่าตกแดมเป็นวัวครับ
ไปเนาะ กระดูกมันเขิน มันไม่ค่อยเจอเจ้าเฉาบ่อยๆมันเขิน ก่อนออกคลิปนี่แบบกระดูกมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกแล้วจะเวียนกันมา อ่ะใช้ใบนี้ครับ
โอ้ย
โชโกเซนเซ คู่กับ ใบนี้แล้วกัน ใบนี้ครับ บอกว่า search deck หาเกรด3หรือเกรด4สองชื่อถ้าเป็นเกรด4ให้เอาขึ้นมือถ้าเป็นเกรด3ให้ call ลงบอร์ดแล้วต้องชื่อต่างกันด้วยนะ มังกรกระดูกตัวนี้จะโดนบังคับลงบอร์ดครับ ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ อันนี้เสร็จแล้ว ล่างโซบัสหนึ่ง
อี อี
อีได้แล้วครับ
เฮ้ย
เขาได้สเกลดราก้อนแล้วครับ
ทำไปได้ไงเนี่ย
แล้วหลังจากนั้นคอเกตหนึ่งใบไม่เกินแวน
ว้าว ว้าว
คอเกตหนึ่งใบไม่เกินแวนหรอ อุ้ยขอโทษด้วยนะมังกรกระดูกเราไม่เห็นนายเราขอโทษเราขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจนะดีโซครับมังกรกระดูกสองตัว โดด
มาเลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะโทษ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 ตรงนี้
เอาแล้วมาแล้วครับ
โอ้ว้าว ไม่ไหวจริง
นี่ มาแล้วลูกจ้ามังกรกระดูกที่หนูอยากได้23เท่านั้นขอรับ
23ครับ กันง่ายๆครับ
โอเวอร์ยังไม่ออกนะจ๊ะ
38ครับ
อากาศเป็นเกมจิตวิทยาครับทวินได้
เอาละครับเคแดนออกนะครับ
เฮ้ย เอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
อย่า
โอเวอร์ออกครับ
อ่ะไม่ใช่ตรงนี้จวนหนึ่ง
100 ล้าน
เลือกเทคตีลุก
โอเค
เป็นตี100 ล้าน2ที2ทีครับ
อ่ะ ลุก
เอื้อ
สองขีด
1แดม แดมที่2
ตายเลย เอื้อ
จีโน่มันจวดได้โอเวอร์
บอกแล้วลูกจ้านี่แหละมังกรกระดูกที่หนูอยากได้
ตอนขึ้น3
ไม่อยากได้อะแล้ว
ไม่
เห็นหนูพูดอยู่ทุกวัน ก็หนูอยากเจอหนูอยากได้
เอาเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับคลิป freefight ระหว่างซอก้ากับมิโนวา
มังกรกระดูกกับมิโนวา
ครับ นี่นะครับพลังแห่งคุ้มกระดูกมังกรโครงกระดูกสเกลดราก้อน
สเกลดากอน
พร้อมกับออเดอร์ skin ทองเขา
แล้วอีกไม่นานเขาจะมี มังกรกระดูกที่ไปศัลยกรรมมาน่ารักขึ้นกว่าเดิมครับ
ใช่ครับ
เสียกรรม
เป็น collab กับสำนักพิมพ์
แต่เทคเหมือนเดิมเป๊ะ
เหมือนเดิมเป๊ะราคาค่าตัวสูงด้วยครับ
ครับผม
โอเค ขอถ้าถูก
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Bolt Card Game ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ฮาฟู